หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า จี้จุดอ่อน นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆสหายนักขกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอป ประลองหมากรุกไทยก็สามารถโหลดได้ฟรีทาง Play Store ครับนะครับ เข้าไปล็อกอินได้เลยนะครับ เกมนี้ก็จับคู่มาเจอกับ7 KNJ นะครับ 1,361 คะแนนนะครับ เปิดด้วย น่าจะเป็นม้าซ้ายหรือเปล่าครับทรงนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เปิดทรงด้วยเบี้ยคู่กลางก่อนนะครับ เบี้ยคู่กลาง ยกโคนขึ้นไป ม้าซ้ายเต็มตัวครับ ม้าซ้ายเต็มตัวของสีดำก็เก็บคุณครับ เพื่อจะนำเรือนะครับ ด้านซ้ายมือมาใช้งานครับในตำแหน่ง ที่กดขุนนะครับ sniper ส่องอย่างเดียวนะครับ ยกม้าขึ้นป่าเป็นม้าเทียมครับ ก็ มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะแปรขบวนยังไง โอ้ดันโคนมาแบบนี้ครับ ก็ปูสามเบี้ยไปเลยนะครับ เราต้องการที่จะรื้อหน้าบ้านของม้าซ้ายนะครับ ก็ต้องการให้คู่ต่อสู้กินนะ น่าจะกินตัดเข้ากลางให้เบี้ยแหว่งไม่กินนะครับ ปูเบี้ยคู่กลางมาเฉยเลย ในตำแหน่งนี้เอาไงต่อ เอาเรือมาอีกลำไหม หรือจะดันโคนขึ้นไปก่อนก็มีทางเลือก2ทางเลือก ประมาณนี้นะครับ ในจังหวะนี้ก็ เอาเรือมาดีกว่าครับนะครับเผื่อขุนเขาดิดหนีนะครับ ถ้าหนีมาทางขวามือของเรานะครับ ก็เข้าทาง นะครับ โดนทิ่มริมก็ดันขึ้นไปนะครับ ไม่สู้ครับไม่สู้โดนกดแบบนี้ ยังมีเม็ดอยู่นะครับ มีเม็ดบังอยู่ก็ยังไม่ต้องรีบหนีนะครับ ถ้าหนีเราจะทำให้เสียตาเดินนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ก็ ทำงานครับไก่กาฟ้าทำโอทีนะครับ ก็มีเวลาว่างก็มาทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสหายทุกท่านได้รับชมกันจังหวะนี้กินตัดกันไป นะครับ กินตัดกันหมดนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ กินฉี่เข้าไปอย่างเดียวครับ ก็ดูว่าเอามากิน กินฉี่เข้าไปอีกครับนะครับ ต้องการให้นะครับโล่งๆนะครับ ตรงหน้าขุนของสีดำนะครับ เปิดทางเปิดช่องให้เรือนะครับ ได้ใช้งานนะครับ2ลำนะครับ ในจังหวะนี้ก็เอาเม็ดไปไล่ครับนะครับ เดี๋ยวเราจะยกม้าไปจับโคนนะครับ อ้าว กินเดี๋ยวนี้ก็ต้องกินครับนะครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะหนีขุนนะไม่หนีครับแบบนี้ครับก็จี้จุดอ่อนนะครับสะบัดม้าขึ้นไปครับ ตำแหน่งนี้นะครับจี้จุดอ่อนที่โคนนะครับแล้วก็มีตำแหน่งรุกคาดกินเรือทางด้านขวามือนะครับ คู่ต่อสู้พลาดแล้วนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะแก้ไขยังไงนะครับ น่าจะยอมเสียเรือนะครับเอาเรืออีกลำหนึ่งมาผูกโคนนะครับ มารุกกินเรือขุนขยับไปฉอชิง8นะครับ มากินเรือแล้วก็นำขุนมาล็อกไว้นะครับ ก็ได้กินม้าขึ้นครับเป็นม้าแรกเรือนะครับแต่คู่ต่อสู้ไม่เอานะครับ ไม่เอาแบบนี้ถ้าเอาม้ากิน ไร่เรือ เรือหนี สะบัดม้ามากินอะไรยังไม่ได้ครับ เอาเรือกินดีกว่าครับนะครับอย่างน้อยก็ได้เบี้ยอีกหนึ่งตัวครับทางด้านปีกซ้ายนะครับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก่อนนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ยังอยู่ตากดอยู่นะครับสีขาวนะครับ ก็ต้องมาลุ้นดูครับว่าคู่ต่อสู้จะเดินอะไรนะครับ ตอนนี้เรือเราก็ จับเม็ดนะครับเม็ดและโคนนะครับทำให้ใช้งานไม่ได้ครับขยับเม็ดโคนหายนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาประกบคู่เหมือนกัน ไหลโคนขึ้นไปครับสร้างความเหนียวแน่นนะครับให้หน้าเม็ดหน้าขุนเราก่อนนะครับ ป้องกันนะครับม้าของเขาโยนขึ้นมานะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้คงหงุดหงิดกับเรือของเรานะครับ ยกเรือขึ้นมาต่อก็กินครับเพราะว่า เราก็ต้องการละลายตัวนะครับ เป็นต่อคนหนึ่งตัวนะครับเม็ดมาแบบนี้ ลอยเบี้ยไหม นะครับ ก็ลอยเบี้ยทางด้านปีกขวาขึ้นไปนะครับ ก็จะมีตำแหน่งเบี้ยกินมาสะบัดม้าไปจับโคนกินม้าฟรีก็ได้นะครับแต่จังหวะนี้ไม่เอาครับมือไวนะครับ ก็ ไปต่อครับคู่ต่อสู้รีบหลบอย่างไวนะครับหลบแล้วหลบเลยนะครับ จังหวะนี้ก็ค่อยมาแก้กันอีกทีหนึ่งนะครับ ขยับเรือครับหนึ่งตาเดินผูกเบี้ยไว้นะครับ อนาคตก็อาจจะมีรอยนะครับ ก็ต้องมาดูกันครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรนะครับ มาไปรุกไม่ดีนะครับ ก็เอาเรือมากดไว้นะครับ ตามติดคิดตังครับในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจนะครับ โยนเม็ดให้กิน กินไหมกินเข้าไป นะครับ เรือกินดันโคนขึ้นไปอีก เรือไปไหนเนี่ย จับกินเบี้ยเหรอ จับกินเบี้ยก็จับไป ดันขึ้นไป จับกินเบี้ยเดี๋ยวเราเอาโคนไปขังเรือเลยนะครับไล่กินมาแล้วก็ขังเรือนะครับถอยมากลับมากินเรือคู่ต่อสู้รู้ทันก็ไหลโคนขึ้นไปครับ บุกแล้วนะครับในตำแหน่งนี้นะครับม้ามีปัญหานะครับหนีไหม หนีไม่หนีติ๊กตอกติ๊กตอกมาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรนะครับ ถอยม้าไปกัน เอาไงดี มีตำแหน่งรุกเราหนึ่งทีเหรอ รุก แล้วก็ลงบ่อจับกินเบี้ยริม เอาม้าไปรุกรุกปิด แบบนี้นะครับ บรรยายไปบรรยายมานะครับภาคไปภาคมาหาวนอนครับโอ้โหขอประทานอภัยไว้หน้าที่นี้ด้วยนะครับ อาชาเหินหาวนะครับบางทีมีชื่อตอนนี้นะครับแต่ตอนนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าหาวครับไม่ใช่เหินนะครับ ว่ากันไปครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับยกมาขึ้นไปนะครับรายการของไก่เก้าฟ้าโดนลุกครับก็เป็นรายการเล่นไปบ่นไปนะครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับขำๆกันไปครับไม่ขำก็ไม่ว่าอะไรครับถอยคุณกลับมานะครับ คู่ต่อสู้กินแยกล่างได้ไหม ไม่ได้ครับเราใช้เรือกินนะครับ มาสองตัวนะครับโคนหนึ่งนะครับเรือก็พร้อมนะครับ <coughs> ช่วงนี้อากาศก็แปรปรวนนะครับก็ นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับ รักษาสุขภาพด้วย เราลอยเบี้ยไม่ได้นะครับเขารุกกินโคนฟรีนะครับจกมาขึ้นไป จับกินโคนแล้วกันนะครับ และเป็นการป้องกันไม่ให้ม้าเข้ามารุกนะครับ ตรงกลางกระดานของเรานะครับแบบนี้ เอาคุณขึ้นไป เขาน่าจะยกม้าไปผูกโคนไหมยกม้าไปผูกโคน แบบนี้จังหวะนี้ลอยได้แล้วนะ ลอยไป เขากินไหม เอาโคนปักเข้าไปก่อนดีกว่านะครับขอดูอาการนิดนึงนะครับ1,361 คะแนนนะครับ คู่ต่อสู้เอาไง เอาไงเอาไงในตำแหน่งนี้นะครับ แบบนี้เอาม้าไปรุกอีกหนึ่งทีนะครับ รุกแล้วก็ปิดคลองเรือไปด้วยเลยนะครับ ไม่ให้เรือของคู่ต่อสู้ได้ใช้งานนะครับ น่าจะดีนะครับปักเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้ต้องถอยไปแถว2เท่านั้น จังหวะนี้ ก็ดันเบี้ยขึ้นไป นะครับ คู่ต่อสู้ชะงักครับ ขยับ เรือมารุกก็ถอยลงให้เขารุกอีกทีหนึ่ง ขยับมาชิงเฉียง ดีกว่าครับขยับมาชิงเฉียงดีกว่า นะครับ เพิ่มให้ติดตารุกของม้านะครับ <coughs> ตำแหน่งต่อไปนะครับถ้าคู่ต่อสู้ไม่กินเบี้ยนะครับ แบบนี้ถอยม้าไปต่อม้าเราก็ทิ้งม้าไปเลยนะครับ ใช้แต้มม้าลอยฟ้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปจี้จุดอ่อนอีกนะครับ เบี้ยดำนะครับ ที่อยู่หน้าขุนดำเนี่ย เรานำเรือฉีกไป ขยับไปทางด้านปีกขวากดนะครับเบี้ยก็กินไม่ได้นะครับ ดันเบี้ยขึ้นมาก็เรือรุกกินจนนะครับจังหวะนี้ก็กินรุกปักเข้าไปและจนสวยงามในตำแหน่งนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ